เจ้าไปจังไดมาจังไดก่อ
ขี่รถก็ยังว่าเนาะ
เอา
ขี่รถทัวร์พุ่นน่ะ มาแต่บ้านเฮาพุ่นนี่
บ่
ขึ้นรถมา7:30ก็เลย โอ้ยบ่มีเงินปานนั้น
โอ้ยข่อยคิดฮอดเจ้าแห้งๆ
เต้น ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเหลือเงินจักบาท
นั่นจอ
ฟังให้เข้าใจนะครับไม่ได้ไล่ยายเว่อร์ออกนะครับ ขาดโทษครับ จากวันนี้จนถึงมันปิดฤดูกาลครับตลกมันบ่เด่นอยู่แล้วล่ะส่วนมากก็คืองานมีแต่งานปิดวิกครับนี่จากวันนี้ไปถึงนี่งานปิดวิกครับ สมัยนักฟุตบอลคือติดใบเหลืองครับ สันดวงสมพงษ์กันเพราะว่าสันตัวอยากอยู่ทั้งสมพงษ์สาวน้อย อ่ะเรามาแค่มาคุยกันจบฤดูกาลก็แค่นั้น ถ้าบุญสัมพันธ์กันเพราะใบสัญญากันหมดแล้วมีแค่ใจเขานั่นสันตัวอยากอยู่น้ำอ้าย ยังหักสาวน้อยยังหักอ้าย ยังหักทีมงาน มาคุยกัน
พี่น้องเข้ามาใหม่ยังบ่เห็นมื้อยายเว่อร์กลับมา บอสโจฮอดไห้พี่น้องน้ำตาเลาไหล มื้อที่ยายเว่อร์มาขอเขามา พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปยายเว่อร์กลับมาแล้วนั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน นั่งอยู่ห้องจัดรายการวิทยุ อยู่ในบ้านเจ้าของคือเก่านี่ละพี่น้องคะบ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปถ่ายคลิปเพิ่นก็ต้องมานั่งเว้ากับพี่น้องเนาะ เอาประเด็นต่างๆ มาฝากมาตอนมาเว้าสู่กันฟัง ฟังแล้วฟังอีกฟังจากคลิปนั่นคลิปนี้แล้วก็มาฟังกับสาวน้ำยืนนำจังซี่นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับยายเว่อร์พี่น้องคะเคลียร์ชัดทุกประเด็นไปแล้วนะคะ โดยบอสโจยมนินทร์กับเสี่ยนนท์เนาะเพิ่นได้ไล่เว้า ไลฟ์สดเว้าถึงเรื่องนี้เมื่อประมาณตี 4กว่าๆนี่ล่ะพี่น้องคะเคลียร์ประเด็นยายเว่อร์เพิ่นว่าเนาะ จบเรียบร้อยนะคะ เป็นจังใดแน่ว่าซั่น คือเท้าความไปจักหน้อยหนึ่งพี่น้องคะเรื่องของยายเว่อร์ ก่อนหน้านี้เฮาจะฮู้เฮาจะเห็นเนาะว่าเพิ่นลางาน2มื้อตามที่เฮาได้ยินได้ฟังแม่นบ่คะ ได้ลางาน2มื้อแต่หลังจากนั้น เพิ่นหายไปพี่น้องมื้อที่3มื้อที่4คือติดต่อบ่ได้ บ่ว่าจะเป็นหมู่ตลกนำกันบ่ว่าจะคนในวงผู้ใดก็แล้วแต่ จะทักแชทจะไลน์จะโทรหาบ่สามารถติดต่อยายเว่อร์ได้เลย ซึ่งคุมื้อนี้ด้วยเทคโนโลยีเนาะโทรศัพท์มือถือเฮามีกันสู่คู่สู่คน ไปไสมาไส แจ้งกันบอกกันมันเป็นเรื่องที่บ่ยากเลย ยกหูหากันไลน์บอกกัน ข่อยขอลาต่อเด้ออันนั้นอันนี้มีเหตุผลว่ากันไป แต่ เงียบไปเลยพี่น้องสำหรับยายเว่อร์ ต่างคนต่างเป็นห่วง ผู้นั้นก็เป็นห่วงหมู่พวก คนในวงเป็นห่วงกันหลาย บอสโจเอง เพิ่นก็เป็นห่วง เพราะว่าบ่มีไผฮู้นะคะ สาวน้ำยืนเองผู้ตามถ่ายคลิปบัดตานี้ พี่น้องก็ถาม ทักไลน์มาถาม ทักแชทในเพจมานะคะ โทรมาก็มี เบอร์มือถือสาวน้ำยืนบอกไว้อยู่ เขาเอิ้นว่าหัวช่องอยู่แล้วเนาะ อยู่ใต้คลิปก็มีจั่งซี้นะคะ พี่น้องก็โทรมาไลน์มา สาวน้ำยืนตอบได้อีหลีคือบ่ฮู้ค่ะ ก็คือบ่ฮู้ บ่ฮู้อีหลีพี่น้อง ก็มีไปถามในเมื่อเพิ่นหายไปเฮาบ่เห็น เฮาก็ถามเหมือนพี่น้องห่วงใยนั่นล่ะ สาวน้ำยืนก็ถามคือกัน ถามคนในวง ถามพระเอกนางเอกหมอลำที่ฮู้จักกัน ก็บ่ได้ถามหลายคนดอก ถามคนที่สนิทสนิทกัน ว่ายายเว่อร์เพิ่นไปไสคะ เพิ่นคือบ่ได้ขึ้นกับอีหล่าทีแรกนั่นนะคะ ถามแบบนี้ ทุกคนก็ว่าบ่ฮู้ จักไปไส จักเพิ่นไปไสบ่ฮู้คือกัน ทุกคนก็บ่ฮู้ ก็มีบอกว่าเพิ่นออกจากกลุ่มไปพุ้นเด้ ว่าซั่น ออกจากกลุ่มไปแล้วเด้ ออกจากกลุ่มหมายความว่าเพิ่นจะมีไลน์กลุ่มไลน์หยังของวงของทีมงานตลกเพิ่นจั่งซี้แม่นบ่ เพิ่นเด้งตัวออกจากกลุ่มไปแล้วเด้จั่งซี้ คือทุกคนตอนนั้นสาวน้ำยืนเชื่อว่าคิดคือกันเลย ยายเว่อร์ออกจากวงคักๆ ลงคักๆ นะคะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว แต่ก็บ่บอกไผ ก็บ่เว้าให้ไผฟังว่าฮู้ประเด็นนี้ว่าเพิ่นเด้งออกจากกลุ่ม จนมาได้ยินบอสโจเนี่ยเว้าให้ฟังว่า อยู่ดีๆ เพิ่นก็เด้งตัวเจ้าของออกกลุ่ม ออกกลุ่ม กลุ่มนั่นกลุ่มนี้ กลุ่มตลก กลุ่มสาวน้อยจั่งซี้นะคะ นั่นสาวน้ำยืนรับรู้ก่อนอยู่ แต่บ่สามารถเว้าได้ มันเป็นเรื่องของวงเพิ่น แล้วเฮาบ่ฮู้อีหลีว่าสาเหตุคือเพิ่นไปไสไปหยังแม่นบ่คะพี่น้อง ผู้ใดถามมาสาวน้ำยืนก็บ่ฮู้ ก็บ่ฮู้อีหลีพี่น้อง ก็บ่ได้ตั๋วพี่น้องเด้อ ผู้โทรมาก็ได้ อันเว้าสู่ฟังแหน่เพิ่น <laughs> จักสิเว้าหยังพี่น้องคือบ่ฮู้ เอานี่ล่ะมาเคลียร์ชัดบัดตานี้ หลังจากนั้นเนาะ ก็มีผู้เห็นทางเฟซบุ๊กเพิ่นเคลื่อนไหว เปลี่ยนโปรไฟล์ เปลี่ยนโปรไฟล์ว่ายายเว่อร์เคลื่อนไหวแล้ว เขาก็เอามาเป็นประเด็นมาเว้า สาวน้ำยืนก็ว่า เออ บ่เว้าดีกว่า ขนาดทางวงเพิ่นก็ยังบ่เว้า สาวน้ำยืนก็เลยบ่เว้าหยัง เห็นอยู่ก็บ่เว้า บัดตานี้ก็มาเห็นมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นขึ้นรถแม่นบ่คะ มาบางพลีว่าซั่น เอาแล้ว ยายเว่อร์กลับมาขึ้นวงบ่นอ ก็คิดว่าแม่น ก็เลยแอบทักแอดมินปุ๊บปั๊บไปอยู่พี่น้อง ถามว่ายายเว่อร์กลับมาบ่ แอดมินตอบมาว่าจั่งใดวะ กลับมาแล้ว คือจบนะคะ ส่ำนั้นกลับมาแล้วว่าซั่นเนาะ ก็คือ อ้าว มื้อแลงอาจสิได้เบิ่งละจั่งซี้ สาวน้ำยืนก็ท่าเบิ่งคือกัน พร้อมกับเห็นช่องน้องรถเมล์ก็มาถ่ายเห็นยายเว่อร์ตอนที่เพิ่นกลับมาฮอด เพิ่นมาฮอดหลังเวที ก็เลยว่า อ้าว ท่าเบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ขึ้นแสดงบ่ แล้วบัดนี้ก็ไปเบิ่งบอสโจเพิ่นไลฟ์สดตอนแลงๆ นะ เพิ่นก็อยากเว้าตั้งแต่ตอนพุ้นแล้ว เพราะว่าจริงๆ เพิ่นบ่อยากเว้าแม่นล่ะเนาะ จริงๆ เพิ่นบ่อยากเว้าเรื่องนี้เลย เพราะว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องภายในเนาะ ภายในองค์กรเพิ่น เพิ่นสิรับไผ เพิ่นสิให้ไผออกไผจั่งใด เพิ่นบ่จำเป็นต้องมาอธิบายกับ FC เบิด แต่พี่น้องเนาะ ผู้ฮักก็มี ผู้ซังก็มี ทุกคนมี FC เบิดเนาะ เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องออกมาไลฟ์สดตอนตี 4 กว่าๆ ขนาดฮอดเวลาควรจะพักผ่อน ควรจะนอนแล้ว เพิ่นก็ยังเป็นห่วงความรู้สึก หนึ่งเป็นห่วงความรู้สึกของพี่น้องนั่นล่ะ คือหลายคนต่างจิตต่างใจ ขนาดเพิ่นไลฟ์สด ยังมีผู้ไปว่าเพิ่นว่าคือใจดำจั่งซี้แม่นบ่ คือเฮ็ดแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วบัดตานี้คือเพิ่นเว้าสู่ฟังพี่น้อง องค์กร หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆ เนี่ย ทุกที่มีกฎมีกติกานะคะ บ่แม่นว่าไผสิไปไผสิมาแล้วแต่ข้อย แล้วแต่ฉัน อยากหยุดมื้อใดฉันก็จะหยุด อยากมาฉันก็จะมา มันบ่แม่นน่ะนะพี่น้อง เพิ่นเว้านี่ถูกต้องเบิดซุอย่าง คือยายเว่อร์คือกัน ลา 2 วัน แล้วหายไป 3-4 มื้อไป บ่คิดเห็นผู้อยู่นำบ่ค่ะ บัดตานี้ องค์กรตลก ทีมงานตลกเป็นจั่งใด เล่นบ่ได้พี่น้อง เห็นบ่ คุณลุงนางเอื้อว่าซั่น ผู้ใดสิคือยายเว่อร์ ในช่วงที่ยายเว่อร์พากย์ ในช่วงที่ยายเว่อร์แสดง ไผก็เฮ็ดแทนบ่ได้ บ่คือพี่น้อง ตลกก็เล่นบ่ได้ เสียหายต่อองค์กร ก็ต้องประคับประคอง เป็นบอสโจนี่หนักสุดพี่น้อง ประคับประคอง อันนั้นก็มา อันนี้ก็มาปะทะทางโน้นทางนี้แม่นบ่ แทนที่กำลังสวยงาม กำลังดีๆ จะไปหน้าเรื่อยๆ ก็ต้องมาแก้ไขปัญหาหม่องหั้นหม่องนี้ เล่นบ่ได้ ทุกคนก็นั่งเบิ่งกัน ทุกคนก็ขึ้นไปแจมกับศิลปินบางช่วงแบบนั้น แต่ถ้าไปภาคกลางแบบนี้ คือเพิ่นว่าเนาะ บ่เล่นตลกก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าทุกอย่างรวดเร็วเป็นคอนเสิร์ต บ่ได้ลำเรื่องสอดแจ้ง บ่ได้มีลำสอดแจ้ง คือทางบ้านเฮา ทางอีสาน ก็พอเฮ็ดไปได้นะคะ เพิ่นก็เว้าอธิบายให้ฟังถูกต้องเลยค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้การตัดสินใจหม่องนี้ บ่แม่นเพิ่นให้ออกเด้พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นให้ออก บอสโจบ่ได้ให้ออก แต่ว่าเป็นมติของ ทีมตลก มติของผู้อยู่นำกันเนี่ย เพิ่นเอิ้นมาประชุมมาเว้ากันเบิดพี่น้องเอ้ย เอิ้นมาว่าเฮ็ดจั่งใด เอาไว้ต่อหรือให้ไปหรือจั่งใด ก็เลยสรุปออกมาแบบนี้ว่าคาดโทษไว้ก่อน พักงาน 1 เดือน ถ้าแม่นฟุตบอลนี่ก็ใบเหลืองว่าซั่นเนาะ คาดโทษ ก็คือในช่วงนี้ละ ไปหาปิดฤดูกาลนี่พี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งพอดี ให้ยายเว่อร์ได้กลับไปทบทวน ให้ได้ไปทบทวนเรื่องราวต่างๆ ให้ไปทบทวนว่าเจ้าของนี่เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดจั่งใด อยากไปนำกันต่อ ฮักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่ำใด เพิ่นยังให้โอกาสพี่น้อง แล้วเพิ่นเว้าให้ฟังนี่เนาะ คือถ้าแม่น FC เก่าๆ เฮาตามมานี่พี่น้องค่ะ ก็จะเห็นจะฮู้ว่ายายเว่อร์บ่แม่นเทื่อนี้เทื่อแรก ในการที่อยู่ดีๆ ลาวอยากไปลาวก็ไป ลาวหายไปจั่งซี้เนี่ยค่ะ สามสี่เทื่อมาแล้ว โอกาสให้มาจักเท่าใดต่อเท่าใดแล้ว นี่คือบอสโจว่า แล้วนี่ยังเป็นโอกาสอีกเด้พี่น้อง แค่คาดโทษ แค่ใบเหลือง ให้เพิ่นกลับไปทบทวน ถ้าเพิ่นยังฮักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักบอสโจ ฤดูกาลหน้ามาคุยกันใหม่นะคะ หลังปิดฤดูกาลจั่งไปคุยกัน ป๊าด พี่น้องเอ้ย สาวน้ำยืนก็ออนซอนน้ำใจบอสโจอยู่ เพราะว่าจักสิว่าจั่งใด ถ้าเป็นหม่องอื่นนี่เขาไล่ออกเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาสังเกตเห็นแม่นบ่คะ ขาดงานมื้อสองมื้ออิหยังจั่งซี้ เขาจะเว้าจั่งซี้เลยพี่น้องค่ะ ไม่ใช่แค่คุณเก่งคนเดียว คนอื่นก็เก่งก็มีคือกันจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าถามว่า โอ้ยเนาะ ยายเว่อร์ลาวเก่งบ่ สุดยอดพี่น้อง ยายเว่อร์นี่เป็นคนที่มีความสามารถ เฮาเห็นนี่ คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะ ว่าลาวเก่ง ลาวมีความสามารถ แต่เก่งแล้วก็ฮักเนี่ย บอสโจนี่ฮักลาวขนาดใด ฮักลาวแฮงเด้ ลาวสิฮู้เลยว่าบอสโจฮักลาวส่ำใดพี่น้อง ผลลัพธ์จั่งออกมาแบบนี้นะ ขนาดประชุมแล้วลาวมาเว้าสู่เฮาฟังนี่เนาะ เกิดจากความฮักเด้พี่น้อง จั่งเกิดแบบนี้ขึ้น ถ้าบ่ฮักนี่ ถ้านี่ตับเดียวเลยเด้ ไปเลย ในเมื่อตัดสินใจไปแล้ว ไปเลยจั่งซี้แม่นบ่ แต่นี่ลาวฮัก ลาวให้โอกาส แล้วก็ทีมงานทุกคนนี่ฮักเด้นี่ ให้เห็นถึงความฮัก แล้วก็เห็นถึงความสามารถของลาว ขึ้นอยู่กับโตลาวแล้ว พี่น้องว่าซั่น ขึ้นอยู่กับยายเว่อร์คนเดียวเลย เฮาก็ต้องติดตามพี่น้อง ในฐานะ FC ติดตามเป็นแฮงใจ เป็นกำลังใจ ผู้บ่เข้าใจ ผู้ที่ไปต่อว่าให้บอสโจ ลาวก็บอกว่าต้องยอมให้ต่อว่าล่ะ คือเจ้าบ่ฮู้บ่เห็น แม่น แล้วจริงๆ เรื่องราวในองค์กร เฮาบ่ต้องไปฮู้เห็นปานนั้นก็ได้พี่น้อง เฮาเบิ่งผลงานเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่ง เฮาม่วนกับผลงาน เฮามีความสุขกับหม่องนี้ เฮาสนับสนุน เฮาแชร์ เฮา คือออนซอนนำเพิ่นนี่นะพี่น้องค่ะ เบื้องหลังเพิ่นมันก็ต้องมีการจัดการอยู่แล้ว แม่นบ่คะ มันก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีการจัดการเบื้องหลังเพิ่นสิ ผู้ใดสิไปสิมา ให้เป็นหน้าที่ของเพิ่นคือว่าเนาะ โอ้ย เป็นตาเมื่อยแทนบอสโจ พี่น้อง เป็นตาเมื่อยแทนเพิ่น สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้กำลังใจค่ะ ส่งกำลังใจไปหาบอสโจ ไปหาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปหายายเว่อร์นำเด้อค่ะเด้อ ยายเว่อร์คะ นี่คือโอกาสแล้วนะคะ ให้ยายกลับไปทบทวนเนาะ ถ้าบุญวาสนามีต่อกัน คือเสี่ยนนท์กับบอสโจว่า ฤดูกาลหน้า ก็หวังว่าสิได้เห็นยายเว่อร์บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นกำลังใจทุกฝ่ายพี่น้องคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆ กับสาวน้ำยืนนะคะ ทั้งช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ